สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ ผมบีครับ ร้าน vilas one stop service วันนี้เรามาจัดโช้คเทพนะครับ ใส่ในเจ้า V-Cross สองพันยี่สิบสี่ นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุด ป้ายแดงออกจากศูนย์วิ่งตรงสู่ร้านนะครับคันนี้มาไกลจากจันทบุรีนะครับคันนี้เรามาจัดจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกจากว่าเป็น OLD MAN BP ห้าสิบเอ็ด นะครับคันนี้ ตัวนี้นี่เป็นระบบ internal bypass นะครับ กระบอกเกรดหกศูนย์หกหนึ่งท่าอากาศยานอากาศนะครับ ตัวนี้อ่าเป็นแล้วมี sub tank เป็น high pressure นะครับ ส่วนมาพร้อม overcoil ขนาดใหญ่นะครับ ปรับ preload ได้เป็น standard และยก สอง นิ้วนะครับ ตัวนี้ ส่วนด้านหลังครับ เช่นเดียวกันครับ เป็น บี พี ห้าสิบเอ็ด เช่นเดียวกันนะครับ นี่ตัวนี้ครับ สามารถปรับ compression นะฮะ ปรับ rebound ได้อย่างละ สิบ step นะครับ และด้านหน้าเนี่ยเราจะทำการยกนะครับ สอง นิ้วนะครับ ก็มีปีกนกของ OLD MAN EMU นะครับ ตัวนี้ที่มาตรงรุ่นตรงสเปค เพื่อรองรับการยกถึง สอง นิ้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตัวนี้มาตรงรุ่นตรงสเปคนะครับ เดี๋ยวใส่เสร็จจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูทรวดทรงกันนะครับคันนี้ รัดยาง บี เอฟ สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ด ด้วยครับ ไปดูครับ ไป พอหลังจากการติดตั้งเสร็จนะครับแต่จากเมื่อกี้ติดตั้งเสร็จแล้วเราคราวนี้เราก็มาตั้งศูนย์กันนะครับ รถรุ่นนี้เพื่อนๆหลายคนรู้ดีอยู่แล้วว่ายางชอบกินในนะครับพวงมาลัยเบานะครับ มั่นใจได้เลยร้านเรานะฮะ ตั้งศูนย์ด้วยเครื่องตั้งศูนย์ที่มาตรฐานสูงจากอเมริกานะครับ คือ Hunter นะฮะ คันนี้รับรองได้เลยว่าริ้วรอยไม่มีแน่นอนนะครับริ้วรอยไม่มีแน่นอนนะครับ เนื่องจากว่าการตั้งศูนย์ตัวเครื่องตั้งศูนย์ตัวนี้จะไม่มีการจับขอบแม็กคุณมั่นใจได้เลยว่า ขอบแม็กของคุณไม่เป็นรอยแน่นอนฮะแล้วเดี๋ยวไปดูวิธีการ setting กันนะครับ นี่ครับวิธีการ setting ตัวนี้นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์มาให้นะครับ อุปกรณ์มาให้สำหรับ setting บี พี ห้าสิบเอ็ด นะครับ ก็สามารถปรับ compression ได้นะครับ ได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ แล้วก็ปรับ rebound ได้เลยนะครับ ว่าจะเอา step ไหนนะครับ เดี๋ยวตั้งศูนย์เสร็จเดี๋ยวเรามาดูทรวดทรงกันไปก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับเจ้า V-Cross สองพันยี่สิบสี่ นะครับ fitment เนี่ยฮะเราจัดทรงให้หน้าไม่ทิ่มเยอะนะครับ เนื่องจากลูกค้าบอกต้องการทรงให้เสมอเสมอทรงสไตล์อีซูชอบนั่นเองนะฮะ ก็อย่างที่บอกครับตัวนี้ปรับ compression และ rebound ได้เรียบร้อย ตอนนี้ผมก็ไป testing มาเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าบอก happy มากนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะ สนใจมีรถตัวนี้อยู่สนใจโช้ค OLD MAN BP ห้าสิบเอ็ด นะครับ ระบบไบพาสถือว่าสุดของรุ่น ทักมาตามนี้นะครับ วันนี้ไปก่อนขอบคุณครับ